สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะจะมีการส่งนะ หูช้างด่างเหลืองตัวนี้นะฮะ เนี่ยฮะหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งนะครับอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับแต่จริงๆแล้วตัวนี้ครับมันจะมี3ใบครับ ใบนี้เขาเปลี่ยนเขาถ่ายใบออกไปแล้วนะครับ เขาสลัดใบไปแล้วด้วยตัวเขาเองนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งชำต้นนี้แยกจากต้นแม่มาเนี่ยประมาณสัก10 กว่าวันเนี่ยก็ ลักษณะต้นนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้ดูแทรกคลิปให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นลูกของต้นแม่อยู่ทางนี้นะฮะไปดูนู่นนะครับ นี่ฮะ นี่ต้นแม่เขาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ อ่ะเนี่ย ก็ยังถือว่าเนี่ยต้นแม่เขาเองก็มีหน่ออยู่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหลอดนะฮะมีหลอดขึ้นมาต้นหนึ่งนะมีหลอดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ใบเขาสวยมากนะครับใบของหูช้างต้นนี้สวยมากๆนะครับ ดูใกล้ๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ จะมา หลังจากที่วันนี้เราจะส่งเนี่ยเราจะส่งไปทั้งกระถางเลยนะเดี๋ยวจะห่อจะใส่ตะกร้าไปนะครับ อันดับแรกเลยนะผมขอเตรียมอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็คือเทปนะครับเทปใสเทปเนี่ยเป็นเทปขุ่นแบบนี้นะครับ มีมีดนะมีดก็มีหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็อันนี้คือตะกร้าเตรียมที่เราจะนะครับ อ่ะอันดับแรกเลยนะ เราก็ วางนะครับ วางพอไหมพอนะครับอันนี้ตะกร้าตัวล่างนะครับ เราวางแบบนี้แล้วก็เราก็จะ ใช้ ตัวนี้ใช้นี่เลยครับผมจะใช้นี้ดึงนะฮะเรียกว่าประคอง กระถางของหูช้างเลยครับ นี่ครับ นี่ฮะ ประคองก่อนเลยนะ ตรงนี้ครับ นี่ ประคองเขานิดหนึ่งนะครับ ประคองให้เขากับกระถางให้อยู่ด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่า ปิด โอกาสที่มันจะ ทำให้ เรียกว่า พวกดินพวกเศษ วัสดุปลูกอะไรกระเด็นออกมานะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณประคองประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ อาจจะต้องเปลืองวัสดุไอตัวเทปนี้หน่อยนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับ เราก็ เนี่ย บังคับเขานิดหนึ่งนะฮะ โอเค ต้นนี้โอเคละนะครับ ในระดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะ พยายาม เรียกว่า พันเทปนี้ให้สนิทนะครับ โอ้แดดมาพอดีเลย เดี๋ยวขอขยับนิดหนึ่ง แดดนะครับ มาทางนี้ก่อน ทำงานในร่มเลยครับ นี่ฮะ บรรยากาศอยู่ในไร่ของเราเองครับ พี่ที่อยู่เพชรบูรณ์นะฮะต้องขอบคุณพี่มากๆเลยที่เขา อุดหนุน หูช้างของเรานะฮะ เดี๋ยวพอได้อย่างนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเอาฝาบนครอบนะครับ ลองนะครับลองใส่ดูก่อนนะเพื่อนๆครับ โอเคไหม บังคับเขาให้แน่น แบบนี้เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเทป ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวรัด ไว้สำหรับ เราก็ซื้อมาเนี่ย แบบนี้ฮะอยู่20 บาทนะครับแบบนี้ซื้อตามท้องตลาดมา เดี๋ยวผมจะแกะออกมานะครับ มาใช้เทปนี้รัดหน่อยนึง เพื่อนๆครับ เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยฮะ ยังไม่พอเอาอีก พอได้อย่างนี้แล้วเนาะ เราก็ ดูแล้วโอเคในระดับหนึ่งนะโอเคแต่ว่าเราจะใช้ เทปเนี่ย พันอีกรอบนึง ครับ นี่ก็ได้นะ ได้แล้วนะมีหูช้างอยู่ข้างใน ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆครับ ฝากติดตามคลิปของเราต่อไปนะครับ